วันที่ 18 มิถุนายน พ.ศ. 2568 เวลา 6 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าร่วมโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ ศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ณ วัดสหธรรมิการาม วัดหนองแขม อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ต่อมาเวลา 9 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบป้ายมุมนมแม่ในสถานประกอบกิจการ พร้อมด้วยถุงเก็บน้ำนม เพื่อเป็นการส่งเสริมสวัสดิการให้แก่นายจ้าง ลูกจ้าง ณ บริษัท IARP เอเชีย จำกัด อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 19 มิถุนายน พ.ศ. 2568 เวลา 9 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ร่วมทาง ร่วมใจ เสริมพลัง สื่อ รัฐ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดแบบบูรณาการ ณ ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี ต่อมาเวลา 9 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าที่สำนักงาน ร่วมบูรณาการตรวจแรงงานต่างด้าว ตามโครงการการแก้ไขปัญหาผู้หลบหนีเข้าเมือง กลุ่มแรงงานต่างด้าว ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบุรี ณ สถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอบ้านแหลม และพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบุรี รวมจำนวน 4 แห่ง ต่อมาเวลา 9:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าที่สำนักงาน เข้าร่วมโครงการอบรมตามหลักสูตรการฝึกอบรมเพื่อแต่งตั้งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติแรงงานทางทะเล พ.ศ. 2568 ณ โรงแรมเดอะพาลาโซ่ ถนนรัชดา กรุงเทพมหานคร วันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2568 เวลา 14 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าที่สำนักงาน ร่วมเป็นเกียรติในพิธีรับมอบทุนการศึกษา โครงการเรายังมีสานฝังการศึกษา 2568 ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 35 เพชรบุรี
ใจเติมสุขคลายทุกข์ประชาชน